สิบเอ็ด ประตูเมืองงาม เรืองนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญผเวทประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนต์บึงพลานชัย เขตกว้างไกลทุ่งกุลา โลกลือชาข้าวหอมมะลิ สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับ ถ้าหากเราจะพูดถึงจังหวัดร้อยเอ็ดนั้น หลายท่านน่าจะนึกถึงทุ่งกุลาร้องไห้นะดินแดนที่แห้งแล้งสุดเหลือจะพรรณนา จนพ่อค้าชาวกุลาต้องหลั่งน้ำตา จนเป็นที่มาของทุ่งกุลาร้องไห้ หรือบางท่านอาจจะนึกถึงข้าวหอมมะลิ ต้นตำรับข้าวหอมมะลิที่นุ่มหอมอร่อย จนมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก หรือบางท่านอาจจะนึกถึงพระมหาเจดีย์ชัยมงคล พระมหาเจดีย์ใหญ่ รูปทรงสวยงามตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขา มีทัศนียภาพสวยงาม แต่จังหวัดร้อยเอ็ดนั้นไม่ได้มีดีแค่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สถานที่แห่งนี้ยังมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอาคมขลัง ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ นั่นก็คือ หลวงปู่ทองมาถาวโร วัดสว่างท่าสีอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านนั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง โดยมีราคาเช่าหาสูงถึงหลักแสนบาทครับ หลวงปู่ทองมาท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ครบเครื่อง เก่งทั้งทางบุญและบู ท่านเข้าไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เพื่อเรียนกรรมฐาน และเดินทางข้ามแม่น้ำโขงไปยังฝั่งสปป.ลาว เพื่อฝากตัวเป็นลูกศิษย์สมเด็จลุน และได้เข้าไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุขแห่งวัดป่าขอมะขามเฒ่า เรียกได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ครบเครื่องที่สุดเก่งทั้งเรื่องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และวิชาอาคม ท่านก็ไม่เป็นสองรองใครครับ หลวงปู่ทองมาท่านมีลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายหลายท่าน อาทิเช่น หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หลวงพ่อสมสิทธิ์รักขิตสีโร แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงหลวงปู่มหาศิลานะครับ เพราะว่าหลายท่านน่าจะรู้จักดีนะ เพราะปัจจุบันนี้หลวงปู่มหาศิลานะท่านโด่งดังเป็นอย่างมากนะครับ ลูกศิษย์รูปหนึ่งนะของหลวงปู่ทองมานะที่เคยอุปถากรับใช้ใกล้ชิดนะจนหลวงปู่ทองมาท่านละสังขาร และหลวงพ่อท่านนี้ท่านก็ยังมีศักดิ์เป็นเหลนแท้ๆของหลวงปู่ทองมานะบวชอยู่กับหลวงปู่ทองมาตั้งแต่ยังเป็นสามเณรนะนั่นก็คือหลวงพ่อสมสิทธิ์รักขิตสีโล วัดป่าสักดารามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะหลวงพ่อสมสิทธิ์ท่านมีศักดิ์นะครับเป็นเหลนแท้ๆของหลวงปู่ทองมานะอยู่ปฏิบัติรับใช้หลวงปู่ทองมาตั้งแต่ยังเป็นสามเณรน้อยนะสัพพวิชาทุกอย่าง ของหลวงปู่ทองมาท่านก็ได้เมตตาถ่ายทอดให้หลวงพ่อสมสิทธิ์จนหมดสิ้นเรียกได้ว่าเป็นทายาทพุทธาคมของหลวงปู่ทองมาก็ว่าได้ครับ ในขณะนี้นะทางวัดป่าสักดารามนะได้ จัดสร้าง ก่อสร้างพิพิธภัณฑ์นกหัสดีลิงเพื่อเก็บอัฐบริขารของหลวงปู่ทองมาและเก็บผ้าพระเวทโบราณอายุกว่า สี่ร้อย ปีนะจึงขอไร่ขอเรียนเชิญทุกท่านนะร่วมบุญใหญ่นะร่วม เช่าบูชาวัตถุมงคลรุ่นชนะจนหลวงพ่อสมสิทธิ์รักขิตสีโล โดยรายการที่ผมได้มาให้สั่งจองนั้นนะมีดังนี้นะครับ รายการที่หกเนื้อ สาม เค นะหรือว่าสามกษัตริย์นะผมมีแบ่งปันแค่ สิบเหรียญเท่านั้นนะเปิดแบ่งปันที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะจัดส่งฟรีนะรายการนี้นะจะได้ลุ้นสามแบบนะได้ลุ้นองค์เงินจีวรทองพื้นนาค องค์เงินจีวรนาคพื้นทององค์ทองจีวรนาคพื้นเงินนะสร้างน้อยที่ สองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ ลุ้นนะพื้นทองลุ้นต่อโค้ดนำเลิกต่อโค้ดพิเศษนะสร้างน้อยที่ ยี่สิบเก้าเหรียญนะรายการที่แปดเป็นเนื้อทองทิพย์ครับนะมีแบ่งปันแค่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นนะเหรียญละสามร้อยบาทจัดส่งฟรีนะลุ้นต่อโค้ดนำเลิก หน้ากากเงินสร้างสามสิบเก้าเหรียญ ลุ้นต่อโค้ดพิเศษลงยาแดงสร้างสามสิบเก้าเหรียญ ลุ้นนะสร้างจำนวนจำกัดนะที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ รายการที่เก้านะเป็นเนื้อทองแดงนะผมมีแบ่งปันแค่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้น เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะ ลุ้นต่อโค้ดนำเลิกหน้ากากทองทิพย์สร้างสามสิบเก้าเหรียญ ลุ้นต่อโค้ดพิเศษลงยาแดงสร้างสามสิบเก้าเหรียญ ลุ้นต่อโค้ดพิเศษลงยาสีเขียวสร้างสามสิบเก้าเหรียญนะครับ ลุ้นผิวซาตินสวยๆคมๆสามสิบเก้าเหรียญนะครับ จำนวนการจัดสร้างที่หกร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับรายการที่สิบชุดกรรมการนะผมมีแบ่งปันจำนวนห้าชุดนะฮะ ในหนึ่งชุดก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สามเหรียญนะมีเนื้อกระไหลเงินหนึ่งเหรียญ เนื้อกระไหลทองหนึ่งเหรียญเนื้อกระไหลนาคหนึ่งเหรียญนะสร้างน้อยที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะต้องบอกว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อสมสิทธิ์นั้นนะมีประสบการณ์บ่อย ประสบการณ์ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะโดยมีหนุ่มนะรายหนึ่งนะเขาได้เล่าว่านะเขาทำงานก่อสร้างนะเหล็กเคนล่วงลงมาทับนะเดชบุญนะเขาได้แขวนวัตถุมงคลของหลวงพ่อสมสิทธิ์อยู่นะผลปรากฏว่าหนุ่มรายนี้นะปลอดภัยนะไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนนะครับประสบการณ์ด้านคงกระพันนะก็มีเล่าขานเช่นกันนะอย่างมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะก็เป็นหนุ่มโรงงานนะโดนแผ่นจานหินเจียนะ กระเด็นมาบาดที่หน้าอกนะเสื้อขาดวิ่น แต่ไม่มีรอยแผลสักนิดเดียวนะครับ แล้วก็มีลูกศิษย์อยู่ท่านหนึ่งนะโดนสุนัขพันบางแก้ว รุมขย่ำ ผลปรากฏว่า โดนกัดเข้าที่ขานะเมื่อกลับมาถึงบ้าน เขาได้เปิดกางเกงนะดูรอยแผลที่ขา ผลปรากฏว่าไม่มีรอยคมเขี้ยวของสุนัขเลยแม้แต่นิดเดียวนะทั้งประสบการณ์ทางด้านการผี กันคุณไสยอาถรรพ์นะโดยมีหนุ่มรายหนึ่งนะซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสมสิทธิ์นะได้ฝันว่า นั่งทานข้าวอยู่ดีๆนะก็มีเส้นผมปริศนาอยู่ในปากของตน เขาพยายามดึงออกนะดึงออกอย่างไรก็ดึงไม่หมดนะจนหายใจไม่ออกนะทันใดนั้นนะเขาก็ได้คว้าเอามีดหมอของหลวงพ่อสมสิทธิ์ แทงเข้าไปยังก้อนเนื้อที่อยู่หน้าอกของตนจากนั้นก็มีเสียงหวีดร้องโหยหวนดังสนั่นแล้วเส้นผมนั้นก็อันตรธานหายไปในที่สุดนะครับจึงขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ร่วมก่อสร้าง พิพิธภัณฑ์นกหัสดีลิงนะณวัดป่าสักดาราม อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะพระได้ปลุกเสกไปแล้วนะครับในวันเข้าพรรษา วันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะรับประกันความเข้มขลังอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ